Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี
แต่ยังดีเน็ตมันลาละเออ
Okay, I'ma need you in my life เธอบอกไม่ไปเที่ยวได้ไหม But I'ma go out tonight และเธอน่าจะว่ายังไง I'll be sipping sipping mixing mixing smoking smoking I'll be rolling rolling that's how my life go เธอบอกว่าพอละผู้ชายแบบเนี้ยไม่เอาละแค่นัดมาแดกข้าวกลางวันมันยังมาไม่ทันกูพอละโอเค baby เธอใจเย็นๆก่อนให้ฉันพิสูจน์ตัวเองก่อนคืนนี้ฉันจะรีบกลับบ้านมาอยู่ด้วยกันแล้วก็รีบเข้านอน
คืนนี้ไปไหนปะวะ
สงสัย baby เดี๋ยวคงต้องรอก่อน จะรีบกลับละกันสัญญาไม่เกินตี 1ตี 2มองนาฬิกาอีกทีก็ตี 5ไอ้เหี้ยชิบหายกูตายฮะเธอโทรมาบอกกูพาชิบหายคบมาทำไมต้องปีกว่า
นายตายยัง ยิงอยู่
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ baby girl you know I need you you know that I'ma need you วันๆก็เขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยต้องการเพียงเธอ
อาจจะดูมันเป็น playboy แต่ใครจะรู้ว่ามีแค่เธอในใจอาจดูมันฉันตาลอยก็ควันมันลอยออกมาจากห้องข้างใน Oh oh get high get high ก็ไม่มีเธอมาคอยห้ามช่วงนี้ผมเมาอยู่ทองหล่ออยู่บนโนบรีมิสหายกันอยู่บนคอนโดก็ไม่มีเธอคอย control Oh but that's why that's why แต่ก็ไม่ไหวที่จะคิดถึงเธอ แต่ว่าเธอคงไม่เข้าใจ และเธอก็คงไม่อยากไป เพราะมากับฉันมันอันตราย พอเธอรู้ว่าฉันมันเติกลา ย
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ baby girl you know I need you you know that I'ma need you วันๆก็เขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยต้องการเพียงเธอ
ได้โปรดอย่ามองตาที่แดงทุกๆวันพยายามทำคะแนนแล้วมันต้องมีสักวันที่ชายพ้นควันต้องปีนข้ามกำแพงอยากได้เธอมายืนข้างแขนถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้าแผนแล้วฉันให้คำสัญญาว่าฉันจะพาเธอไปละสแรงทุกๆวันฉันก็อยู่กับมองฟินซ้ายก็จะให้ฉันไปอยู่จุดของพี่ชายที่ไม่ไปในบางทีอาจจะขี้อายถึงไม่น่าตาไม่แดงแต่แดงที่อาย Oh my baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีจะไปเธอบอกว่าไม่ดีจะอยู่ในตุยตอบที่ไม่ได้มีแต่เธอกับความกับบอกฟินซ้ายถ้าเธอบอกโอเคฉันจะสิ้นลายแต่จะลอยบนเวทีแต่ยังขี้อายอยากให้เธอเป็นที่รักมากกว่าพี่ชายไม่เอาอย่าให้ฉันฟันเดอยากให้เธอมาเป็นฮานเดพี่นัดบางครั้งฉันโทษทีเพราะจะมีแต่เธอไม่ยาเย
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ Baby girl you know I need you You know that I'ma need you วันวันๆก็เขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยต้องการเพียงเธอ แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ Baby girl you know I need you You know that I'ma need you วันวันๆก็เขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยต้องการเพียงเธอ
สวยสวย